เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับในผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทท่านเอง Toyota อัลติส ครับปี สองพันเก้า ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคามอไซค์ ครับใช้งานครับเดินทางไกลได้ทั่วไทยขับเที่ยวได้เลยรถยังสวย เครื่องเกียร์ดีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับราคานี้ดีกว่าขี่มอไซค์แน่นอนครับราคามอไซค์รถสวย ภายในสมบูรณ์เกียร์ธรรมดาครับครบทุกเกียร์จกไฟฟ้าใช้ได้ครบ มีกุญแจรีโมทให้ด้วย มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสด้วยนะครับยางอะไหล่ก็มีให้สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ ของเครื่องก็เดิมๆครับคันหน้าบางๆ ไม่มีชนหนัก เครื่องดีนะครับเดินนิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้ สวัสดีครับ